สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ TOEIC Summary สรุป TOEIC พิชิตคะแนนนะคะ กับเฟิร์นคอสมอสนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเฟิร์นอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู listening กันบ้าง คลิปส่วนใหญ่ที่เฟิร์นทำเนี่ยจะเป็น part reading ใช่ไหมคะ แต่ว่า part listening เนี่ยเป็น part ที่น่าสนใจนะคะ น่าสนใจตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะพามาดู ความน่าสนใจของเขานะคะก็คือ เมื่อเราดูจากตารางการคิดคะแนนแล้วอะค่ะ การที่เราจะไปถึงคะแนนที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ เพื่อนหลายคนที่ติดต่อเฟิร์นเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมีความกังวลในเรื่องของ grammar ใช่ไหมคะ ใน part ของ reading บางคนก็แบบเน้น reading หนักๆเลยไม่ค่อยเน้น listening นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้ทิ้ง listening เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวดึงคะแนนที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือข้อสอบ TOEIC อะค่ะ มันจะมี part ฟังแล้วก็ part อ่านใช่ไหมคะ มี part listening กับ part reading เนาะ ซึ่งเวลาที่เราไปทำข้อสอบอะค่ะ ข้อสอบจะมีทั้งหมด สองร้อย ข้อเนาะ ก็จะแบ่งเป็น listening หนึ่งร้อย ข้อ แล้วก็ reading หนึ่งร้อย ข้อนะคะ ทีนี้พอเรามาดูว่าจากเต็ม หนึ่งร้อย ข้ออะค่ะ กว่าที่ข้อสอบเขาจะหักเรา ห้า คะแนนอะ part listening อะค่ะ เราสามารถที่จะทำผิดได้ถึง แปด ข้อ ในขณะที่ part reading ค่ะ ให้เพื่อนๆทายดีกว่าว่าทำผิดกี่ข้อถึงจะโดนหัก ห้า คะแนน ข้อเดียวก็โดนหักไปแล้วค่ะ ห้า คะแนน ก็จะเห็นได้นะคะว่า part listening เนี่ยก็เป็น part ที่เก็บคะแนนได้ดีเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนนะคะ เวลาที่ทำ part listening เนี่ย เฟิร์นก็จะสังเกตเห็นว่าหลายๆคนนะคะ สามารถทำ part หนึ่ง part photograph เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนใน part สอง สาม และ สี่ เนี่ย มันก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่ง part สองอะค่ะ บางคนก็มองว่าไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่ แต่สำหรับบางคนค่ะ part สองเนี่ยยังถือเป็นความท้าทายอยู่ เฟิร์นมองว่า part สองก็ยากนะคะ ยากตรงที่ว่าเขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ได้เขียนโจทย์ ไม่ได้มี choice ให้ ก็คือมาแบบนี้เลยค่ะว่า mark your answer on your answer sheet ก็คือให้ฝนคำตอบนะคะ ลงบนกระดาษคำตอบเนาะ ซึ่งจะเป็นจุดที่หลายคนมองว่าท้าทายเนาะ ถ้าหลุดปุ๊บคือหลุดเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟังเนี่ย สามารถที่จะเป็นอะไรได้บ้าง พอโจทย์มันเป็นคำถามมาปุ๊บ เราก็ต้องเลือกว่าแล้วคำตอบใน choice ข้อไหนเนี่ย ที่มันดูคือมันดูเข้ามันดูแบบทำให้ conversation มัน smooth ไปได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันจะมาในรูปของ statement statement คืออะไร ก็คือเหมือนแบบอารมณ์แบบพูดลอยๆ แบบว่า อืม it's cold inside แบบในนี้หนาวจังเลยนะ หรือว่า อืม I'm hungry ฉันหิวจังเลยนะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ต้องเลือกว่า แล้ว choice ไหนล่ะที่มันจะทำให้แบบ conversation นั้นมัน smooth มากที่สุดนะคะ อาจจะไม่ได้แบบถามตรงตอบตรงขนาดนั้นเนาะ อย่างเช่นถ้าสมมติคำถามถามว่า do you know where he is คุณรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน อ่า เราก็อาจจะบอกว่า yes I know where he is หรือ no I don't know where he is หรืออาจจะมาเป็นรูปที่ว่า อยู่ๆก็ตอบว่า I don't know มาเลยก็ได้ ก็คือไม่ได้มี yes no นำหน้า แต่บอกเลยว่า I don't know ฉันไม่รู้แบบนี้นะคะ แล้วลักษณะของคำถามที่เราจะได้ยินเนี่ย มันสามารถอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างเนาะ มันสามารถอยู่ในรูปของ information questions ก็คือพวก ดับเบิลยู เอช question นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น what where when why how whose แบบนี้นะคะ
พวก ดับเบิลยู เอช question นะคะ เขาอาจจะไม่สามารถตอบ yes no ได้เนาะอย่างเช่นบอกว่า where are you แล้วเราไปตอบว่า yes แบบนี้ก็ตลกใช่ไหมคะ แต่ว่า yes no question นะคะ คือคำถามที่เราสามารถตอบด้วย yes no ได้ ยกตัวอย่างเช่นมีคนถามเราว่า do you like pizza ก็ตอบไปเลยค่ะว่า yes I do และคำถามต่อมาคือ
Embedded question embedded อะค่ะ มันจะแปลว่าฝัง คำถามที่ฝังอยู่ เอ๊ะ มันเป็นยังไง ถ้าถามเฟิร์นนะ มันจะเป็นการยกระดับคำถามให้มันมีความแบบสละสลวยฟังลื่นหูมากขึ้นเนาะ แทนที่เราจะถามแบบตรงๆตรงๆว่า what time is it กี่โมงแล้ว อ่ะ เราก็ใส่ข้างหน้าไปหน่อยนะคะว่า can you tell me คุณบอกฉันหน่อยได้ไหมว่ากี่โมงแล้ว แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ polite request เหมือนเป็นการขอร้องให้ใครทำอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น could you open the door for me Could you open the door for me คุณเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วก็จะมี question with or คำถามที่มี or หรือมาด้วยนะคะ ก็มักจะเป็นแบบว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นคำถามที่ให้ตัวเลือกมาด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Did she call last night or this morning Did she call last night or this morning เธอโทรมาเมื่อคืนหรือเมื่อเช้านี้ อ่ะ ก็คือคนถามเนี่ยเขามีให้ช้อยมาว่าเมื่อคืนหรือเช้านี้นะคะ
ซึ่งคำตอบนะคะสามารถอยู่ได้ทั้งสิ่งที่อยู่ใน choice เนาะหรือว่าหลุดจาก choice ก็ได้เหมือนกัน จะเป็น last night เป็น this morning หรือว่าจะตอบว่า she's never called me ก็ได้เช่นกันนะคะ
ต่อมา tag questions นะคะ ก็คือจะเป็นคำถามที่มักที่จะมีตัวห้อยมาข้างหลังนะคะยกตัวอย่างเช่น you work in this building don't you คุณทำงานในตึกนี้ใช่ไหม แบบนี้นะคะ
และในบางครั้งนะคะ ตัวบทสนทนาเนี่ยเขาจะไม่ได้เริ่มจากคำถามเสมอไปเนาะเขาจะเริ่มด้วย statement หรือประโยคบอกเล่านะคะ อยู่ๆเขาก็บอกว่า it's cold in here ซึ่งเรานะคะก็มีหน้าที่ที่จะเลือกว่าแล้วคำตอบอะไรล่ะ ที่มันจะทำให้บทสนทนานี้smooth มากที่สุดนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อควรระวังกันบ้างดีกว่าค่ะ เวลาที่เราทำข้อสอบ part listening เนี่ย บางทีนะคะเราได้ยินเสียงที่แบบโอ้โหฟังคล้ายกันมาก แต่ว่าความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง อย่างเช่นคำว่า hear ที่แปลว่าที่นี่กับ hear ที่แปลว่าได้ยินนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นนะคะ ข้อสอบอาจจะสับขาหลอกเรานะคะ โดยการใช้คำที่แบบอยู่ในคำถามนะคะ มาใส่ใน choice เนาะหรือว่าคำที่แบบว่าน่าจะใช้ด้วยกันนะคะ มาใส่ใน choice เนาะเพื่อให้เราแบบว่าเข้าใจว่าคือมันต้องตอบ choice นี้แน่ๆ แต่จริงๆ ไม่ใช่นะคะยกตัวอย่างเช่น ถ้าคำถามถามว่า what do you like แล้วเราไปตอบว่า yes I like pizza อ่ะเขามีการใส่คำว่า like เข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าตัด yes ออกเนี่ย ถามว่า I like pizza ถือว่าแบบเออดูเป็นคำตอบที่ใช่ไหมก็ใช่ แต่อย่าหลงกลนะคะ ถ้าคำถามมันเป็น information question เนาะเป็น ดับเบิลยู เอช question นะคะ เราจะไม่ตอบ yes no ข้างหน้านะคะ หรืออาจจะเป็นการ use the wrong verb tense นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคำถามอะค่ะเขาถามเรื่องในอนาคตเนาะ อย่างเช่น will you marry me คุณจะแต่งงานกับฉันไหม อ่ะ อันนี้คือมีคำว่า will แสดงถึงในอนาคตใช่ไหมคะ แต่ว่าใน choice คำตอบเนี่ย ก็คือมี choice ที่บอกว่า I didn't marry him สมมุตินะคะ ก็แปลว่า ฉันไม่ได้แต่งงานกับเขา แต่ใช้ didn't ก็คือแปลว่าแบบในอดีตใช่ไหมคะ แสดงว่าคุยกันคนละเรื่องเลย เวลาเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ พอมันเป็น tense ที่มันไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ เขาถามเรื่องในอนาคต แต่ว่าเราอะไปตอบเรื่องที่อยู่ในอดีต ดังนั้นก็คือรู้เลยว่าข้อนี้ต้องตัดทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างของข้อสอบกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าสคริปต์เนี่ย not available in test นะคะ ก็คือว่าเราจะได้ยินอย่างเดียว เขาจะไม่ได้มีพิมพ์มาให้เราอ่านแบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในข้อสอบ listening สำหรับเฟิร์นนะคะ ที่อยากจะแนะนำ trick ให้กับเพื่อนๆเนาะก็คือคำแรกค่ะ อย่างเช่นเราดูในนี้เราจะเห็นเลยว่า where should I put this package คือเขาถามถึง where ก็คือที่ไหนใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดู choice กันบ้าง ข้อ A it's from the Tokyo office ก็คือมันมาจากออฟฟิศที่โตเกียวนะคะ ส่วนข้อ B ค่ะ on that table over there ก็คือบนโต๊ะตรงนั้นน่ะนะคะ ส่วนข้อ C ค่ะ Miss Jones sent it อ่า คุณโจนเป็นคน send มานะคะ แต่ว่าคุณโจนเนี่ยคือคุณโจนส์เนี่ยคือคนที่ส่งมานะคะ ดังนั้นน่ะก็ตัดไปได้เลยเพราะว่าข้อนี้เขาถาม where เขาไม่ได้ถาม who เนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ทั้ง Tokyo Office กับ on the table on that table เนี่ย มันก็ดูเป็น where ได้ทั้งคู่ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่ได้ถามไงว่า package มาจากไหน เขาถามว่าให้วางตรงไหน ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ B ถูกไหมคะ เราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่ามันจะมีคำที่แบบเวลาที่เราฟังไวๆ แล้วมันจะชอบแบบเสียงมันจะคล้ายกันมากๆ แต่ว่าคนละความหมายเลย อย่างเช่น Who's your boss? Boss ของคุณคือคนไหน กับ Whose pen is this? นี่คือปากกาของใคร สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะคะ ก็คือว่าคำว่า whose อะค่ะที่แปลว่าของใครอะมันเป็น ดับเบิลยู เอช คำเดียวเลยที่มันตามด้วยคำนามนะคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ยิน pen ปุ๊บ อ่ะ รู้เลยว่าไม่ใช่ who is pen is this แต่ว่ามันคือ whose pen is this นะคะ
ต่อมา Who made these photocopies?
ใครเป็นคนถ่ายสำเนาเอกสารเหล่านี้
Peter made them. ปีเตอร์เป็นคน copy ครับ He made ten copies. เขา copy ไว้ สิบ ชุดครับ The copies are on your desk. เอกสาร copy เหล่านี้มันอยู่บนโต๊ะของคุณนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ข้อนี้ตอบปีเตอร์เพราะเขาถามว่าใครเนาะเขาไม่ได้ถามว่า copy ไว้กี่ชุด แล้วก็ไม่ได้ถามว่าวาง copy ไว้ที่ไหน
คือโจทย์อะค่ะเขาไม่ได้ถาม how many หรือว่า where ดังนั้นคำแรกสำคัญมาก ๆ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปนะคะ เฟิร์นจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู question แล้วก็ statement types กันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าเอกสารตรงนี้ที่เฟิร์นพามาดูเนี่ยดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะดูตัวอย่างเอกสารประกอบการเรียนการสอนได้ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดูแบบเร็วๆกันนะคะ ก็มีทั้งตัวข้อสอบ TOEIC นะคะ สิบ ชุดเนาะ มีสรุปแกรมม่านะคะ ทั้งแบบสีสีสวยงาม แล้วก็สีสีสวยงามเหมือนกัน แต่ว่าสั้นกระชับสำหรับคนที่เวลาน้อยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะหนังสือเอาไว้ไปฝึกคำศัพท์ แล้วก็ฝึกเทคนิคในแต่ละ part อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวคอร์สนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ดูตัวอย่างเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วก็ทักเฟิร์นมาที่ Facebook Page นะคะ ที่เฟิร์นจะแปะไว้ให้หลังคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า